สถานตากอากาศบางปูนะสมุทรปราการนี่เองนะฮะช่วงนี้เริ่มมีนกนางนวลมาแล้วนะเออแต่ว่ามันยังเป็นกลุ่มยังเล็กอยู่ไม่ได้กลุ่มใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนางนวลตัวเล็กๆตัวไม่ตัวตัวยังไม่โตอ่ะตัวยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนี่ยบินตัวเล็กๆก็บินเต็มไปหมดเลยที่นี่นะครับสถานตากบางปูนี่ถือว่าเป็นอ่าหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการเลยนะทำเป็นเล่นไปนะบางที่ก็มาจากต่างจังหวัดบ้างอะไรเนี้ยเข้ามาดูเข้ามาชมสถานไอ้ไอ้นกนางนวลแล้วก็มาให้อาหงอาหารเนี่ยน่ารักน่ารักเชียวละเออเด็กๆเนี่ยชอบชอบจะบอกให้นะ เออนกนางนวลเนี่ยแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะสวยกว่าครับ ใช่ไหมลำตัวใหญ่เนี่ยสวยคือมันสยายปีกเวลามันบินมันมีความ มันมีความสง่าคือวิหกปักษาบินล่อนลงมาโอ้โหแล้วมันโฉบนะ อธิบายไม่ถูกบางครอบครัวก็เริ่มมาใช่ไหมแล้วก็เอาลูกหลานเนี่ยเห็นมาเล่นแรกๆบางคนเด็กมันก็กลัวนะอุ้ยนกอะไรมันบินมาบินมาเงี้ยแต่พอ เด็กมันปรับตัวได้ใช่ไหมมันก็แบบเออมันก็ชินกับมันนะอะกลายเป็นว่าเรื่องสนุกสนานเลยบางคนก็ มาถ่ายรูปเห็นไหมมีมีมาถ่ายลงถ่ายรูปมีช่างภาพมาถ่ายรูป โอ้ยนกนางนวลนี่ถือว่าเป็นเสน่ห์นะครับเป็นเสน่ห์มากๆเลยแต่แปลกอย่างหนึ่งนะ ทำไมนกนางนวลถึงต้องมาอยู่ที่สถานตากอากาศบางปู ใช่ป่ะทำไมไม่ อย่างสมุทรปราการก็มีทะเลนะทำไมมันไม่ไปแถวแถวศาลากลางบ้างศาลากลางที่ปากน้ำเนี่ยนะก็ไม่มีนกนางนวลนะ ก็แปลกเหมือนกันเนาะ เออไม่เข้าใจเหมือนกันตรงนี้วันนี้ก็ยังงงอยู่เนี่ย ใช่ไหม แล้วก็บอกว่า <laughs> บินมาจากไซบีเรียไม่รู้จริงหรือเปล่านะนกนางนวลแต่บางตัวเนี่ยอ๋อแสดงว่า ช่วงนกที่มันยังไม่มาเนี่ยอ๋อมันยังบินมาไม่ถึงไอ้ไอ้พวกที่บินมาแล้วบางทีก็ อพยพใช่ไหมหรือลักลอบเข้าเมืองมาเงี้ยมาพักอาศัยอยู่ตามเนี่ยต้นมงต้นไม้เนี่ย นะพอถึงเวลาก็ ว่าไปนั่นมั่วไปเลย แถวแถวนี้ก็จะมีลานจอดรถนี่กว้างนะครับที่นี่จะมีลานจอดรถกว้างมาก มีร้านอาหารบ้างนะครับมีร้านอาหารบ้างแล้วก็มีศูนย์ศึกษาธรรมชาติแต่ว่า โดยปกติแล้วเขาไม่ให้บุคคลธรรมดาเนี่ยแบบว่า เดินเข้าไป ใครจะเข้าไปเดินตรงเนี้ยก็จะเหมือนว่า ต้องเป็นหน่วยงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็ติดต่อไปเงี้ย ไม่รู้เพราะอะไรว่าทำไมถึง เอ่อไม่ไม่ไม่ให้บุคคลแบบบางครอบครัวเดินเข้าไปอ่ะอันนี้ก็ช่างมันเถอะเขาไม่ให้เข้าก็ไม่ต้องเข้าเยอะ <laughs> มานะครับนกนางนวลนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการนะฮะเข้ามาทางบางปูนี่เอง ไม่ไกลครับจากกรุงเทพรับรองว่ามีความประทับอกประทับใจ